สาธุ ถ้าหากมาดแม้นว่านางจะไม่ถึงฆาตข่าวฟ้า ขอให้เวทมนต์ของข้าพเจ้า สำเร็จผลด้วยเถิดโอม เยี่ยม
แสงสองรู้สึกตัว รู้สึกตัว คอยลืมตา ที่ใดนะ แห่งนี้ อาย เป็นที่ ใด เลี้ยวซ้ายแลขวา แลขวา ข้าตกใจ เอ๊ะนี่เขา
ตัวที่
เป็นใคร แปลกใจจริง เสด็จพ่อเสด็จแม่ เป็นอะไรกัน หลงฉันจะไม่อยู่ที่นี่ นี่ท่านเป็นใครกัน บอกข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าทำร้ายข้าเลยว่าชีวิตข้าไปเถิด
มีเมียเด็ก ต้องหมั่นตรวจเช็ค ร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า
ตา โอ้ย
ชักมือกลับแทบไม่ทัน
เรามีเมียเรามีเมียเด็กไม่ต้องแล้ว
ไม่เอาไง
ไม่ต้องมีหรอก
โหกำลังยังเหลือเฟืออยู่เลยอะ
โอ้ยนี่ท่านเป็นใครกันบอกเขาไม่ได้หรือเปล่าและณสถานที่แห่งนี้มันคือที่ใด
ฉันเองเป็นพญานาคราช
เมียนะ
และที่นี่เนี่ยนะเขาเรียกว่าเมืองบาดาล
บาดาล
ใช่
ตายแล้ว
ฉันเองน่ะมีหน้าที่เฝ้าปากปล่องช่องบาดาลแห่งนี้แหละ
ขอเดชะเพคะหม่อมฉันเป็นมนุษย์มีชื่อว่าแสงโสมถูกพี่สาวที่ชื่อว่าริษยาเขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเพคะ
พี่เธอใจร้ายจังเลยแต่เธอน่ะโชคดีรู้ไหมที่เธอตกลงมาและเธอยังมีชีวิตรอดอยู่ อยากขึ้นไปข้างบนไหมล่ะ
หม่อมฉันอยากจะกลับแล้วเพคะ
ฉันหาทางช่วยให้
จริงเหรอเพคะ
เดี๋ยวฉันพาไปหาท่านพ่อ
พาไปไหนเพคะ
ช้าก่อนท่านพี่
ถ้าเป็นเช่นนั้น ลูกเป็นคนเจอนางลูกขออาสาพานางไปอาบน้ำเองพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก เจ้าพาไปไม่ได้
ทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ
เจ้าพาไปไม่ได้เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้าเนี่ย มันไม่บริสุทธิ์พอ
ลูกเนี่ยนะ
ใช่
ไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ลูก
เนี่ยก็เรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งตัณหาเยอะเนี่ย พอได้ยินคำว่าอาบน้ำแล้วหูผึ่งเลยอาสาทันที
ท่านพี่อย่าคิดไม่ดี
ไปช่วยนาง
ท่านพี่นี่ใช้ไม่ได้ไม่ได้เรื่อง
ใจเจ้าเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์พอ
กราบใต้ฝ่าพระบาทสมเด็จพระราชบิดา
ทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นการในครั้งนี้ลูกผู้จงจะขอให้ผู้ที่อาสา
ทำเสียงหล่อด้วย
พาแม่นางคนนี้ ไปอาบน้ำว่านยาด้วยตัวของลูกเองพระเจ้าค่ะ
นี่ไม่ต้องทำเสียงหล่อเพราะว่ามึงก็พาไปไม่ได้เหมือนกัน
เพราะเหตุไฉนใหญ่กันเสด็จพ่อ
เพราะว่า ภายในจิตใจของเจ้าเนี่ยยังมีกิเลสและตัณหาอยู่นะลูก
เราหาได้คิดเช่นนั้นเสด็จพ่อ
นี่มึงมีกี่เสียงเนี่ย
บริสุทธิ์ใจ
เจ้าพาไปไม่ได้ไม่ต้องเสียงหรอกใช่
กระหม่อมฉันก็ไม่ได้ ท่านพี่นาคินก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ยังมีกิเลสและตัณหาอยู่แล้วใครเหรอพระเจ้าค่ะในป่าของช่วงบรรดาพ่อเราที่จะละแล้วซึ่งกิเลสตัณหาพาแม่นางคนนี้ไปอาบน้ำว่านยาได้ ไม่เห็นใครเลย
มึงคนเดียว ครับ
โอ้
จิตใจ
หลงฟังซะตั้งนานคนนั้นก็ไม่ดีคนนู้นก็ไม่ดีเพราะสุดท้ายลงตัวเองเฉยเลย
บริสุทธิ์
แม่หนู
เพคะ
พี่ว่าหนีออกจากที่นี่ไปไวที่สุดไปเชื่อพี่ไปลูก
จะอยู่เลย
ไปดำน้ำขึ้นเองไป
เฮ้ยไอ้หนู พ่อเนี่ยบริสุทธิ์ใจลูกตัดแล้วซึ่งกิเลสและตัณหาพานางไปอาบน้ำว่านยาได้ เพราะว่าจิตใจบริสุทธิ์
ว้าว
โอ้พาไปคืน
ว้าวอะไรเหรอลูกเอ้ย แต่ฟังพ่อพี่ก่อนสิพ่อพี่ละแล้วกิเลสตัณหาเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ยเลิกเลย เอาใจช่วยนะพ่อ
ละเป็ดละไข่ยังเชื่อละตัณหาไม่เชื่อเลยจริงๆ
แม่นาง
เพคะ
เนี่ยพวกเนี้ยอย่าไปฟังเขาเลยนะ
เสียงไม่ออกเลยเอา
อย่าไปฟังเขาเราบริสุทธิ์ใจ
เพคะ
สามารถจะพาแม่นางไปอาบน้ำว่านยาแล้วขึ้นไปบนเมืองมนุษย์ได้อย่างปลอดภัย แม่นางอยากจะขึ้นเมือง
เพคะ
เอ้ยเสียงหล่อเสียงหล่อเสียงหล่อ
มนุษย์หรือยัง ทำให้เขาเชื่อใจไง อุ่นใจ
โอ้ยเสียงหล่อแก
เสียงหล่อเสียงกูเจ็บคอ
อ๋อ
มึงนี่ไปไหน ติดไหมนะ
เพคะ
อยากจะขึ้นเมืองมนุษย์หรือไม่
อยากจะกลับแล้วเพคะ
มาถ้าอยากจะขึ้นเมืองมนุษย์แม่นางตามข้าพเจ้ามา
นี่
ถูกด้วยว่ะเออถูกแล้วพ่อพูดถูก
จงฟังสักนิดคิดหน่อยเถอะนะ เนื้อนางเอกในตา ติตี
หักค่าตัวได้ไหม
เจ้าจะมีรักได้ แต่ดูกันให้ดีๆอย่าให้ใครย่ำยีเหยียดหยาม
เชื่อพี่เถิดนะใช่จะมโน ไปอยู่กับพี่ น้ำมองให้หนู ถึงธรรมดา แต่ก็น่าเอ็นดู จะไม่ลบหลู่ลุ่มลาม
จะไม่มองสาวใด เชื่อไหมการดาสาบานฟ้าผ่าพ่อพี่ สาบานเฮ้ย
เดี๋ยวก็ตายทั้งคู่เลยโดนเพิ่งยกนิ้วเอง
จะรักตลอดยอดนารีเชื่อไหมเนื้อที่พิธา
เห็นใจเถิดนาถือว่าเป็นน้องวันนี้ปอยต้องขอตัวที่อยู่รวมกันมันน่ากลัวอย่าปวดหัวคอยห้ามกลัวจะซ้ำรอยน้องปอยขอลาขอกลับไปหา สอน
เอาแล้ว
แม่นาง
กินแห้วหมดทั้งถ้ำเลยทีนี้
ตามข้าพเจ้ามา
เออไปไปไป
เดี๋ยวไปไหนนะพี่
ไม่ไว้ใจท่านพ่อสิคุณ
ท่านพ่อเขาถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้วไป
เฮ้ย
สรุปแล้วอดท่านพ่อ